คอมเมนต์เละจ๊ะนงผณีงานเข้าแล้วค่ะ เมื่อสาวจ๊ะได้โผล่ไปร่วมงานกับนักร้องชื่อดัง อย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น งานนี้ชาวเน็ตลั่นค่ะ ขอไม่ติดตามอีกต่อไปจ๊ะนงผณีค่ะ เจอแฟนคลับถล่มเละเลยค่ะ หลังร่วมงานกับนักร้องดังว่าที่คุณแม่อย่างสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น งานนี้ชาวเน็ตลั่นค่ะ ติดตามจ๊ะมาตลอดชอบจ๊ะมากแต่งานนี้ขอ goodbye ค่ะ ห่างหายไปนานค่ะจากการร้องเพลงด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของบ้านเราในตอนนี้ทำเอาทางด้านของนักร้องสาวอย่างจ๊ะนงผณีเนี่ยถึงกับออกอาการดีใจใหญ่เลยค่ะ ที่ทางน้องสาวอย่างเจนนี่รัชนกเนี่ยหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ติดต่อมาขอให้ร่วมเล่นคอนเสิร์ต Stream Live กับเจ้าตัวด้วย ซึ่งก็ได้รับเสียงตอบรับจากแฟนๆเนี่ยค่อนข้างดีและแฟนๆเนี่ยเห็นด้วยเป็นจำนวนมากค่ะ ต่อมาค่ะต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะทำอะไรหรือขยับตัวไปที่ไหนเนี่ยจะมีเรื่องดราม่าอยู่ตลอดสำหรับนักร้องสาวลูกทุ่งอย่างรัชนกสุวรรณเกตหรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเอง หลังจากเมื่อคืนวานนี้ค่ะวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสี่ สาวเจนนี่ได้จัดคอนเสิร์ต Stream Live ครั้งที่สอง พร้อมชวนนักร้องรุ่นพี่อย่างสาวจ๊ะนงผณีมาร่วมเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษอีกด้วยค่ะ และมาช่วยสร้างความสนุกสนานให้กับแฟนเพลง จนได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลามเลยทีเดียว และหลังจากที่จบคอนเสิร์ตลงค่ะ ก็ได้มีการถ่ายรูปคู่กันกับเหล่านักร้องในค่ายของเจนนี่รวมถึงตัวเจนนี่เองด้วยค่ะ แต่แล้วก็มีเรื่องดราม่าตามมาจนได้ เมื่อเหล่าแฟนคลับของสาวจ๊ะนงผณีเนี่ยได้เข้าไปคอมเมนต์ใต้รูปของจ๊ะกับเจนนี่ว่าชอบจ๊ะมาก เพลงของจ๊ะทุกเพลงฟังวันละหลายๆรอบปั่นวนๆแต่มาตอนนี้ขอแยกย้าย ชอบจ๊ะอาสยามคนเดียวเท่านั้นที่เหลือในเฟรมคือไม่ชอบโทษนะคะเจนนี่เป็นรุ่นพี่พี่จ๊ะอีกทีใช่ไหมคะ ชอบจ๊ะนะแต่ไม่ชอบจุดๆๆไม่อยากพูดชื่อ บางคนก็บอกค่ะว่าเป็นธรรมดาเนาะเราไม่อยากเห็นคนที่เราชื่นชอบไปอยู่ใกล้ๆกับคนที่เราไม่ชอบ คนนี้ค่ะบอกว่าจะเลิกติดตามจ๊ะก็เพราะจุดๆๆอีกคนจ๊ะยิ่งอยู่ใกล้อีกคนยิ่งรู้สึกว่าสวยมาก แต่อีกคนยิ่งอยู่ใกล้จ๊ะยิ่งจุดๆๆอีโมจิยิ้มค่ะ แต่ก็ยังมีแฟนคลับบางส่วนค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าไม่จำเป็นต้องแซะคนอื่นที่ไม่ใช่ศิลปินที่เราชอบ และอีกส่วนก็บอกว่าตอนนี้เจนนี่กำลังตั้งท้องอยู่ค่ะ บางคนบอกว่าไม่ชอบแต่ก็ยังมาดูเขาพวกจุดๆๆเอาเวลาไปแซะกัดคนอื่นเนี่ยไปทำให้ชีวิตตัวเองให้มันเจริญเจริญกว่านี้เถอะ บางคนก็บอกว่าน่ารักทั้งสามคนเลยค่ะ วันนี้สนุกมากๆ อย่างเช่นคนนี้ค่ะ คอมเมนต์บอกว่าคนนี้ก็แปลกนะ ดูเขาแล้วยังมาว่าคนนู้นคนนี้ ยุคนี้ยุคนั้นโควิดแล้วปล่อยวางบ้างเถอะ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ตัวเองจะหายใจหรือเปล่า คิดแต่สิ่งดีๆดีกว่าไหม คิดดีทำดีจิตใจก็ดีมีความสุขชีวิตคนอื่นจะเป็นยังไงก็อย่าไปยุ่งกับเขามากมายเพราะเขากำหนดมาแล้วปล่อยเขาเป็นไปตามเรื่องว่าเขาแล้วก็ไม่ได้ทำให้เราดีขึ้นหรือเรารวยขึ้นก็อย่าไปว่าเขาเลยเตือนความหวังดีป้าผ่านการเป็นโควิดมาแล้วรู้เลยว่าชีวิตที่เหลืออยู่ควรจะทำตัวยังไงหวังดีนะทุกๆคนอย่าโกรธกันล่ะนี่คือคอมเมนต์บางส่วนเท่านั้นนะคะที่มีทั้งต่อว่านักร้องสาวเจนนี่และยังมีบางคนที่ยังคอย support และให้กำลังใจเจนนี่อยู่ค่ะแต่งานนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะยังไม่จบค่ะเมื่อสาวเจนนี่รัชนกสุรเกตหรือน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยยังคงโดนแซะอย่างต่อเนื่องค่ะเรียกได้ว่างานนี้เนี่ยโดนแซะไม่พักเลยทีเดียวอย่างอาทิเช่นคอมเมนต์ที่บอกว่าสาวจ๊ะเนี่ยดูเด็กกว่าเจนนี่อีกแต่งานนี้ค่ะสาวจ๊ะก็ทนไม่ไหวค่ะต้องออกโรงปกป้องน้องสาวคนนี้สาวจ๊ะก็เลยตอบกลับที่คอมเมนต์นั้นเลยค่ะว่าตัวจริงน้องก็ดูเด็กค่ะแต่อาจจะเป็นคนไม่ขึ้นกล้องทั้งนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าใครหลายคนเนี่ยจะชอบใครหรือไม่ชอบใครแต่เหมือนที่คอมเมนต์หนึ่งนะคะเขาบอกว่าถ้าไม่ชอบเขาก็เลื่อนผ่านไปค่ะไม่ต้องไปสนใจกับชีวิตเขามากก็ได้เพราะว่าเวลาเราไปยุ่งวุ่นวายกับคนที่เราไม่ชอบเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นค่ะ